สติกเกอร์ไลน์มังกรแคสเตอร์ป่วนทะลุมิติวางขายใน LINE Store แล้วนะครับ ซื้อผมจี้ แล้วมาทำให้โลกนี้กาวไปด้วยกัน สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมมังกรนะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมาทดลองเปลี่ยนสีห้องของผมนะครับ ปกตินี่คือสีห้องที่ทุกท่านเห็นอยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่งมันเป็นโทนสีออกเทาๆอ่ะ มันสื่อถึงความว่างเปล่าและโดดเดี่ยว แล้วก็ไร้สีสัน ใช่ มันโดดเดี่ยว เหมือนกับที่คุณจีบเขา และเขาไม่สนใจคุณเลยยังไงล่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นห้องลับแห่งมิติที่ สี่สิบแปด แล้วกันนะ นี่คือห้องลับแห่งมิติที่ สี่สิบแปด ยังไงล่ะ <laughs> โอเค เอ่อ อะไรนะ แสบตาอย่างนั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้นะ เอาละ นี่ก็คือหนึ่งในช่องว่างระหว่างมิติ ดีขึ้นบ้างหรือเปล่าล่ะ อะไรนะ ตาลายอย่างนั้นเหรอ ให้ตายสิ ท่านเนี่ย เรื่องมากชิบหายเลย อ่า <laughs> ผมหมายถึง ผมจะเปลี่ยนให้ก็ได้นะ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องรับแขก ตั้งอยู่ในอวกาศนั่นแหละนะ ผมหวังว่าท่านน่าจะชอบนะ โอเค ก็เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย